แต้ว ณฐพร ถือฤกษ์ดีทำบุญพิธีมงคลเริ่มต้นชีวิตคู่งดงามมากในชุดไทย ว่าที่เจ้าสาวแต้ว ณฐพร ยิ่งใกล้วันแต่งงานนับถอยหลัง เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นก็จะได้เห็นเธอสวมชุดเจ้าสาวแล้ว และแต้ว ณฐพรถูกยกให้เป็นสะใภ้หมื่นล้าน เพราะว่าที่เจ้าบ่าวคือ ประไน พรประภา เรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆ ล่าสุดวันนี้ว่าที่เจ้าสาวได้เกี่ยวก้อยว่าที่เจ้าบ่าว เข้าวัดทำบุญเพื่อเป็นมงคลกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ และในวันนี้ต้องบอกว่าสาวแต้วสวยมาก สวมใส่ชุดไทยอย่างงดงาม พร้อมเครื่องประดับที่เลอค่ามากๆ และที่ถูกโฟกัสมากๆ นั่นคือแหวนเพชรเม็ดงามที่อยู่บนนิ้วนางข้างซ้าย ต้องบอกว่างดงามทุกโมเมนต์จริงๆ หลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ